ครับท่านผู้ชมกำลังอยู่กับ Inside Clubhouse ครับกับผมดรประพฤติเรืองจรัสนะครับดรเม่งกับดรเอส รองศาสตราจารย์ดรภคพล อนุฤทธิ์เราคุยกันในฐานะของคนที่เข้าไปติดตามข้อมูลอยู่ใน Clubhouse ซึ่งเป็น แพลตฟอร์มทางด้านโซเชียลมีเดียซึ่งกำลังร้อนแรงในขณะนี้โดยเฉพาะบ้านเรานั้นเรียกว่าติดกันงอมแงมทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าระบบปฏิบัติการจะต้องใช้ iOS แต่ว่าหลายคนก็เข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารเพื่อที่จะใช้เป็นพื้นที่ในการแสดงความเห็นแล้วก็หลากหลายจริงๆมีคำกล่าวครับเขาบอกว่าบางทีเนี่ย ไปขอคุยหรือว่านักข่าวบอกว่าจะไปขอสัมภาษณ์แหล่งข่าวบางคนขอขอสัมภาษณ์ยากครับแต่พอมาใน Clubhouse ถามง่ายแล้วก็ตอบง่ายด้วยนะครับมีประเด็นหนึ่งครับดรเอกอยากจะถามเลยว่าถ้าสมมุติผมจะเป็นคนหนึ่งที่จะตั้งหัวข้อใน Clubhouse เนี่ยสมมติหัวข้อผมเนี่ยต้องการจะจะให้โดนใจคนรุ่นใหม่ ประเด็นที่หนึ่งผมต้องเลือกในการเข้าไปตั้งหัวข้อตอนช่วงเวลาไหนไปนำเสนอ Clubhouse เวลาไหนประเด็นที่สองเนื้อหาประมาณไหนครับที่คนรุ่นใหม่เขาอยากจะคุยอยากจะฟังแล้วก็อยากแสดงความเห็นครับอาจารย์
ครับผมครับถ้าห้องประเภทห้องประเภทแรกเลยนะครับผมเรียกว่าประเภทที่ว่า ไม่ต้องการการสนทนา <laughs> จะมีไม่ต้องการการสนทนาเรียกว่าอะไรเหมือนกับว่าเขาจะเปิดห้องไว้ตลอดเพื่อจะเอาคะแนนก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยระบบ เอ ไอ ของ Clubhouse ครับเขาจะคำนวณว่าเออคุณได้มีการ กิจกรรมมากแค่ไหนนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีกลุ่มกลุ่มคนอายุสามสิบกว่าๆเขาก็จะเปิดไว้เลยว่า ประตูไปไหนก็ได้มาพักผ่อนที่นี่ก่อนนะจ๊ะสมมติว่าจะเป็นห้องสำหรับว่าเออไม่รู้จะไปไปฟังห้องไหนหรือกำลังจะรอนะช่วงต่อว่าฉันรู้แล้วล่ะมันเป็นเดี๋ยวบ่ายสองฉันจะมาฟังใครแต่ช่วงนี้ประมาณยังบ่ายโมงกว่าๆอยู่ฉันก็มาแวะห้องนี้คุยกับเพื่อนอยู่ประมาณยี่สิบ สิบกว่าคนก็ได้อันนี้เขาจะเปิดยาวเลยก็เรียกว่าวนเวียนกันมาเป็น moderator ครับเปิดยาวทั้งวันทั้งคืนทั้งอะไรนะฮะ ห้องแบบนี้เนี่ย มีการเปิดเขาสถิติโลกตอนนี้ประมาณประมาณสองเดือน <laughs> สองเดือนแบบไม่ปิดเลยเปิดไว้อย่างนั้นนะฮะ อ่าแล้วก็จะมีห้องห้องกลุ่มคนที่ยี่สิบกว่านะยี่สิบกว่านี่ก็จะเป็นกลุ่ม แอล บี จี ที คิว ก็เริ่มเยอะละเขาจะพูดถึงชีวิตเรื่อยไปอะไรของเขานะคุยบ้างอะไรบ้างก็เปิดยาวไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นห้องนี้ไม่ได้ต้องการมี บทสนทนาตลอดไม่ใช่ห้องที่คนจะตั้งใจเข้ามาคุยกันเป็นการเปิดไปเรื่อยๆอันนี้ประเภทแรกจะมีอยู่กับทุกกลุ่มนะครับกลุ่มยี่สิบกว่าสามสิบกว่านะครับแล้วก็สี่สิบกว่า
จะในในในระหว่างที่เปิดห้องไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีคนเข้ามาเข้าออกเข้าออกอยู่ตลอดเวลานะครับ
แล้วก็ ใช่ครับก็จะมีตัวยืนก็คือเป็นแก๊งเขานั่นแหละ moderator กับแก๊งเขาก็ประมาณสิบกว่าคนแต่ก็จะมีเข้าออกเข้าออกตีเอาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนฮะ ทั้งวันทั้งคืนนี่แหละเขาก็จะเปิดไปแบบไม่ปิด นะฮะครับอันแล้วประเภทที่สองประเภทที่สองก็คือ
ครับ
ถ้าจะจัดนะครับถ้าจะจัดเรียงเนี่ยอ่ะ ผมผมเรียกว่าต้องต้องดูไปเป็นหัวประเภทละกันผมเรียกว่าเป็นประเภทละกันนะครับประเภทของเนื้อหานะฮะตั้งต้นที่ประเภทของเนื้อหาแล้วมาดูว่ากลุ่มช่วงอายุหรือใครบ้างที่เข้าไปดีกว่านะฮะณตอนนี้นะครับณตอนนี้เลยเนี่ยครับอันแรกเลยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจและการตลาด เรียกว่าเป็นการตลาดสมัยใหม่เพราะการตลาดเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นออนไลน์อีคอมเมิร์ซการที่จะมาเป็น โค้ชการที่จะมาเป็นทำยูทูบเบอร์จากเมื่อก่อนเราต้องไปรอฟังในพอดแคสต์ว่าเออวิธีการเป็นยังไงบ้างนะฮะหรือว่าจะต้องไปคอยตามใน YouTube ถูกไหม YouTube เนี่ยก็จะมีพวกกูรูเนี่ยที่เขาแบบเออฉันเป็นยูทูบเบอร์นะต้องมารอเป็นสัปดาห์ละแค่สองตอนถูกไหมตอนนี้ไม่ต้องละพวกนั้นเนี่ยเข้ามาตรงในนี้เลย นะฮะคนพวกนี้เขาคือเขาเหมือนกับเขาไม่ได้โปรโมทโปรโมทโปรโมทเขาอ่ะเขาไม่ห่วงวิชาเขาเข้ามาแล้วเขามาแชร์เลยเพราะฉะนั้นจากการที่ จะต้องไปรอรายวันพวกนี้เข้ามาเลยเพราะฉะนั้นพวกนี้มาแป๊บเดียวเนี่ย สามสี่หมื่นคนเลยได้ follow ตรงนั้นเลยนะครับก็คือพวกแฟนเก่า
ก็ก็ก็เรียกว่าเรียกว่ามามาปรากฏกายคนเห็นภาพแล้วก็ตาม follow ด้วย
ใช่ไปดึงคนที่แฟนๆใน YouTube หรือรู้จักจากเพจเข้ามาตรงนี้ อ่านะครับก็จะเป็นก็จะเป็นในเรื่องของอันนี้แหละครับการตลาดสมัยใหม่นะฮะ digital marketing ออนไลน์นะฮะแล้วก็ เอส เอ็ม อี นะครับอ่าแล้วก็เรื่องของธุรกิจและกันนะฮะทั้งหมดเลยเรื่องของการส่งออกการจะไปจีนไปอะไรก็จะเป็นพวกบริษัทใหญ่ๆเข้ามานะครับอันนี้ประเภทประเภทนี้จะได้คนตั้งแต่ยี่สิบกว่าถึงถึงสี่สิบกว่าเลยกลุ่มค่อนข้างกว้างนะฮะก็เป็นกลุ่มที่ใครก็ได้ที่อยากจะทำอีคอมเมิร์ซถูกไหมใครก็ได้ที่จะหาทางส่งออกไปยังไงเหรอเพราะฉะนั้นตอนนี้จะเป็นกลุ่มที่กว้างนะครับกลุ่มที่กว้างตามมานะครับเป็นอันดับที่สองคือเรื่องเรื่องของการใช้ภาษาโดยเฉพาะภาษาอังกฤษ
ครับ
นะฮะจะมีตั้งแต่ห้องที่แบบ basic เลยนะครับมีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าฉันพูดไม่ผมพูดไม่ค่อยเป็นภาษาอังกฤษห่วยแตกมาช่วยคุยกับผมด้วย เอออันนี้ก็เด็กเด็กคนเนี้ยยี่สิบสองเนี่ยฮะเขาก็มีคนเข้ามาเพียบเลย
ครับ
เข้ามาคุยด้วยคนที่ตั้งแต่ว่าจะ
อืม
basic ด้วยกันจนถึงระดับเก่ง นะฮะไปจนถึงระดับกลางอ่ะมาฝึกภาษากันนะโดยคนที่เปิดห้องหลักๆก็จะเป็นคนที่เก่งภาษาไปจนถึง advance เลยถึงขนาดที่แบบโอ้โห ล้ำเทพเลือกคุยกันในเรื่องของสังคมแห่งอะไรนะ socio-linguistic อะไรอย่างเงี้ยนะการรากของภาษากับวัฒนธรรมที่เปลี่ยน
ไปไปไปเรื่องสูงเลย
โอ้ไปเล่นสูงเลยนะครับอันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมคือเปิดห้องภาษาอังกฤษตอนนี้เปิดกี่ห้องก็ก็เต็ม
อืม
เปิดกี่ห้องคำว่าเต็มแปลว่าอย่างน้อยเนี่ยสามร้อยขึ้นไปผมถือว่าโอเคละสามร้อยขึ้นไปที่จะมีคนยกมือตลอดและรันประมาณได้จนถึงหกชั่วโมงผมว่าอันนี้เป็นมาตรฐานเลยนะฮะสามร้อยถึง สองพัน เรียกอย่างนี้ละกันสามร้อยถึง สองพัน คนซึ่งเปิดได้หกชั่วโมงคนก็ยังยกมือต่อเนื่องอันนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานของห้องที่ดีนะครับอ่า
ครับ
ห้องที่สามต่อมาจะเสร็จแล้วประเภทที่สามต่อมาจะเป็นจิปาถะครับเช่นอ่าจะเป็นห้องเรื่องคุยเรื่องเมียเมียทอล์กคล้ายๆเบียร์ทอล์กเมียทอล์กเริ่มมีแล้ว
เมียเมียท้องก็มาถามเพื่อนด้วยเหรอ
เมียทอล์กก็มาด้วยนะฮะเริ่มได้รับความนิยมนะครับเมียทอล์กเพราะฉะนั้นก็ เมียทอล์กนะฮะ <laughs> เมียทอล์กเริ่มมาละเมียทอล์กเริ่มมานะครับดูดวงเริ่มมาละมีสามรายสามเจ้านะครับเมียทอล์กดูดวงเริ่มมาละ
สุขภาพสุขภาพ
ดูดวง สุขภาพมีคุณหมอมาเป็นประจำละนะครับแต่ ก็ก็ห้องก็ใหญ่นะครับมาทีนึงก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนแต่ว่าคุณหมอเขาผมว่าเขามารวมตัวเยอะเกินไปหมอเก่งมาหมดเลย สี่ห้า คนมันมันเหมือนกับแค่เอาเวลาของหมอสี่คนพูดกับ คนที่ถามคนถามก็ไม่รู้จะถามหมอคนไหนอะไรเงี้ยผมว่าคนจะแยกแต่เขานัดจับมือกันมาเนาะไม่รู้จากโรงพยาบาลไหนบ้างก็สองสองสามโรงพยาบาลนะครับแต่ก็มีหมอแยกก็มีบ้างนะครับก็เรื่องสุขภาพ แล้วก็ความงามสุขภาพหลักกับสุขภาพทางเลือกความงามนะครับ
ครับ
หลักๆเนี่ยนะฮะถ้าไม่นับเรื่องการเมืองนี่คือห้องหลักๆณตอนนี้
อันนี้คือห้องหลักๆของคนรุ่นใหม่แล้วเวลาไหนครับอาจารย์ที่ถ้าจะไปตั้งห้องแล้วเชื่อว่าเขาจะน่ามาสนใจคนคนกลุ่มรุ่นใหม่เขาใช้เวลาตรงไหนที่เข้า Clubhouse กัน
อ่าจะบอกว่าอ่ามันเป็นเทคนิคครับเป็นเป็นเทคนิคซึ่งไม่ได้แยกกลุ่มมันเป็นเทคนิคอ่าอย่างสมมติภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยอ่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประเภทไหนนะเช่นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปห้องที่ณณจังหวะนั้นกำลังพีคอยู่เช่นห้องที่พีคจะเป็นฝึกฝึกคุยกันได้เรื่อยๆสำเนียงภาษา สไตล์อเมริกันอย่างเงี้ยซึ่งในช่วงพีคของเขาจะเป็นช่วงประมาณวันเสาร์ค่ำนะฮะ
เนื้อหาสาระของคนรุ่นใหม่ก็จะมีจะมีจะมีเนื้อหาเฉพาะของเขาที่เขาสนใจแล้วก็ ประเด็นที่สองคือเป็นลักษณะของการเปิดห้องในในช่วงเวลายาวๆประเด็นที่สามคือน่าจะเป็นช่วงของช่วงช่วงเวลากลางวันช่วงเวลาไหนไหมครับอาจารย์ที่เปิดแล้วแม่ถ้าไปเปิดห้องนี้น่าจะสำเร็จในการมีคนเข้ามา
ครับมันจะไม่ใช่เป็นเรื่องของเวลาครับมันจะเป็นเรื่องของจังหวะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับอย่างนี้ครับ สมมุติว่าเป็นภาษาเป็นเป็นประเภทภาษาอังกฤษซึ่งได้รับความนิยมนะครับเราก็เข้าไปฟังนะฮะเข้าไปฟัง ตัวภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นห้องห้องหนึ่งเรียกว่าคุยกันเรื่อยๆสไตล์อเมริกันซึ่งประมาณจะมีประมาณพันพันสามพันสี่ร้อยคนนะช่วงวันเสาร์ค่ำอย่างเงี้ยทีนี้
ครับ
เวลาเราเข้าไปฟังห้องอย่างเงี้ยโอ้โหคนเข้าไปเนี่ยจะมีคนตั้งแต่ยี่สิบยันยันห้าสิบกว่าเลยก็มี เวลาเราฟังพวก
อืม
moderator ของห้องเขาคุยกันเนี่ยมันจะมีคำถามบางประเภทครับคำถามบางคำถามเนี่ยสองสามคำถามที่มักจะไม่ถูกตอบ นะฮะคือประเด็นไหนที่คนสนใจเยอะๆ moderator ก็จะจะชอบช่วยกันตอบแต่ประเด็นไหนที่ไม่ค่อยมีใครตอบมันก็จะไม่ถูกตอบนะฮะเช่นมีอยู่บางวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้องภาษาอเมริกันอยู่
อืม
สามสี่ ห้องแต่ปรากฏว่าก็จะมีคนถามว่าเออแล้วจริงๆแล้วสำเนียง สำเนียงอังกฤษกับสำเนียงอเมริกันกับ British ต่างกันยังไงคะ ซึ่งก็ไม่มีใครตอบให้เขาตรงนี้นะฮะดังนั้นเนี่ย เทคนิคก็คือว่าอย่างผมได้ลองดูนะครับก็คือว่าเออพอดีว่าเขาบอกว่าอีกสิบนาทีเนี่ยจะปิดห้องละเพราะว่าได้ทำต่อเนื่องมาสี่ชั่วโมงกว่าละผมก็รีบเปิดห้องเลยปุ๊บ ภาษาอังกฤษสำเนียง British ปรากฏว่าคนเราอย่าไปรอให้ห้องปิดก่อนนะเพราะห้องปิดก่อนคนก็อาจจะไปหลับไปไปไปหลับแล้วไปทำอย่างอื่นแต่ละแต่ว่าเราเปิดห้องปั๊บมันจะมันจะเตือนขึ้นมาของเขาอยู่แล้วเพราะว่าเวลาเราเล่น
อืม
Clubhouse เราเปลี่ยนหน้าจอไปตรงไหนก็ได้ถูกไหมฮะมันจะเตือนขึ้นมาเลยดังนั้นวันนั้นผมเปิดปั๊บไม่น่าเชื่อครับในชั่วโมงกว่าเข้ามา สองพันสามร้อย คน
อืมเรียก
ในวันนั้น แล้ว
เรียกว่าไปไปตกปลาในบ่อเพื่อน
ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะสมมุติถ้าจะไปในในในที่เขาคุยเรื่องการเมืองอยู่ลองไปดูซิประเด็นไหนที่มันมีการมันจะมีคนข้างล่างที่ยกมือถามนะฮะแล้วก็ไม่มีใครตอบมันจะมีทุกห้องเลยมันจะเป็นจุดอ่อนบางอย่างเวลา moderator เขาอินกับประเด็นบางอย่างเขาจะช่วยกันสมทบคุยกันแต่มันจะมีประเด็นที่คนฟังอยากจะฟังอ่ะไม่มีใครตอบนะฮะให้เราดึงตรงนั้นฉกฉกมาปั๊บแล้วตั้งเป็นประเด็นแล้วจะได้คนครบทุกกลุ่มเลย
ครับ คือคือมันมีคำถามคาใจอ่ะที่อยากให้ตอบแต่ว่ายังไม่ตอบเพราะฉะนั้นถ้าเราไปหยิบประเด็นนี้มาเปิดเดี๋ยวมีคนตามแน่นอน
ใช่ ใช่ ใช่ครับแล้วมันจะมีมาเป็นระยะเนี่ยเราเราเราในมุมคนฟังไงเราจะเห็นอ่ะไอ้นี่ก็ไม่ถูกตอบอีกละถามมาอีกสี่ห้าคนคนที่หกมาถามตรงนี้นี่ก็ไม่ตอบอีกละก็ก็ไม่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 คงไม่ใช่ความตั้งใจไม่ตอบแต่เหมือนกับว่า
อืม
moderator เนี่ยเขาอินกับเรื่องนั้นอยู่ไงเข้าใจไหมในกลุ่มคนสมมติกลุ่มคนยี่สิบคน
ครับ
สิบ สิบสี่คนก็คุยเรื่องนี้กันอยู่อ่ะไอ้หกคนก็กลายเป็นเสียงส่วนน้อยไงเราไปเอาแต่ผมเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่คนส่วนใหญ่ก็คือต้องการจะฟังบางประเด็นที่ที่มันยังไม่ถูกตอบถูกไหมฮะบางบางประเด็นที่ถูกตอบแล้วก็ถูกตอบตอบแล้วตอบเล่าพอเราไอ้ตรงประเด็นนี้ขึ้นมาปั๊บไอ้คนที่มันกำลังอารมณ์ค้างกำลังกำลังติดลมไงเขาจะฟุดมาที่ห้องนี้ทันที
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเคล็ดลับอันหนึ่งเคล็ดลับอันหนึ่งผมฟังจากอาจารย์ผมจับประเด็นได้แล้วว่าการอยู่ใน
อ่านี่คือนี่คือเทคนิค
Clubhouse เนี่ยจะตั้งประเด็นบางทีไปไปฟังคนอื่นเขาก่อนแล้วมีประเด็นไหนที่รู้สึกว่าคนสนใจแต่ไม่ถูกตอบหยิบมาขยายประเด็นก็มีคนตามเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ตกปลาในบ่อเพื่อนเลยอันนี้น่าสนใจอีก
ก็มันก็เหมือนคลับเลยฮะมันก็เหมือนคลับเลยอ่ะสมมุติว่าเรามันเป็นคลับตีเทนนิสตีกับทีมเดิมจะเหนื่อยละอยู่ดีๆเพื่อนของเพื่อนมาเอ้ยเขามาจากที่นี่ชมรมสนามนู่นนะอ่ะ อ่ะขึ้นมาตีกับทีมนี้ต่อก็ได้นะหรือว่าเราไปปาร์ตี้อ่ะมีเพื่อนมาใหม่ชนแก้วโอ้โอเคสวัสดีครับผมชื่อนู้นชื่อนี้
ครับ
มันมีคนได้มาต่อไงฮะ
อารมณ์ค้างพวกอารมณ์ค้าง
อ่าครับนี่คือเทคนิคเลยซึ่งซึ่งผมไม่เห็นคนทำกัน
ครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเอาเอามาใช้ประโยชน์แล้วก็ตามติดตามฟังแล้วก็เอามาขยายก็ก็น่าจะน่าจะได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นอาจารย์ผมตรงนี้ผมสรุปตรงนี้ก่อนอาจารย์สรุปให้ผมเป็นประเด็นนิดนึงสั้นๆว่าถ้าผมจะตั้งประเด็นกับคนกลุ่มรุ่นใหม่กลุ่มคนรุ่นใหม่ประเด็นแบบไหนเวลาแบบไหนเทคนิคแบบไหนอาจารย์สรุปให้ผมสั้นหน่อย
ครับถ้าเป็นคนรุ่นใหม่แบบระดับมหาวิทยาลัยนะครับเขาไม่น่าเชื่อนะฮะนะครับอ่ะดร.เหม่งคิดว่าเป็นเรื่องอะไรเอาเอาเนี่ยครับคนอายุสิบแปดถึงยี่สิบห้า
ว่าก็คงจะคุยกันเรื่องเทคโนโลยีคุยกันเรื่อง หญิงสาวคุยกันเรื่อง การแต่งตัวไปเที่ยวหรือเปล่า
อ่ะเทคโนโลยีเป็นคนสี่สิบอัพ <laughs> หญิงสาวเป็นคนสามสิบกว่า นะฮะแต่งตัวไปเที่ยวเป็นคนอ่า
อืม
ก็ประมาณสามสิบแปดถึงสี่สิบเศษ แต่ว่า <laughs> สิบแปดถึงยี่สิบห้ามาคุยครับว่าระบบการประเมินการศึกษาในโรงเรียนเหมาะไม่เหมาะสมต้องปูพื้นให้เด็กปฐมวัยยังไงโอ้โหต้อง
อืม
จะปรับระเบียบกระทรวงยังไงหน่วยงานการศึกษาต้องเป็นแบบไหนการศึกษาแบบอนุโลมปริมาณปริยะไม่น่าเชื่อเกิดมาผมไม่เคยเห็นนี่คือกลุ่มคนที่แบบ
ครับ
จุฬาธรรมศาสตร์เกษตรศาสตร์คือคนแบบโอ้โหเข้ามาฮะเด็กตั้งแต่ม ห้าคือเรียกว่าผมไม่เคยเจอแหล่งรวมของคนมีคุณภาพอ่ะ
อาจารย์อาจารย์ครับจะบอกว่าที่ที่เขาพูดเนี่ยคือสิ่งที่เขาอยู่กับใกล้ตัวเขาแล้วเขาอัดอั้นเหลือเกิน
อยู่ในนั้นอ่ะ
ไม่ไม่ได้มีโอกาสแสดงออกเรื่องนี้ก็เลยหยิบนี้มาพูดกันเลย
ใช่ครับ ใช่คือเรียกว่าเปิดพวกนี้จะประมาณตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงสองทุ่ม นี่คือกลุ่มใหญ่ครับนี่คือกลุ่มใหญ่มาก ห้องและในห้องก็จะประมาณ ขนาดช่วงกลางวันนะ ห้าร้อยคนนะฮะห้าร้อยกลางคืนก็จะไปเป็นประมาณเกือบพันละเพราะฉะนั้นห้าร้อยถึง
ครับ
หนึ่งพัน คนบางทีซ้อนสองห้องเลยก็มี อยากให้มีวิชาไหนใหม่ในมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ยกเลิกวิชาไหนในโรงเรียนมัธยม ซึ่งมีบางทีสองสามห้องฮะเรียกได้ว่าประมาณ
อืม
สามถึงสี่พัน คนต่อวันฮะ ตรงเนี้ยช่วงช่วงบ่ายช่วงบ่ายเต็มๆเลย
อืม
อ่า
ครับเรียกว่าถ้าใครจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนใหม่ต้องมาฟังนะครับมาฟังความเห็นของวัยรุ่นไปกำหนดนโยบายน่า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 จะถูกทางในการแก้ปัญหาเรื่องการศึกษาด้วย น่าสนใจทีเดียว
ครับจริงจริงๆว่าที่รมต.ศึกษานะครับควรจะมา Clubhouse เลยมามาหาข้อมูลก่อนเลยล่ะ
อืม ครับก็ก็เรียกว่าเข้าเข้ามาแต่ไปที่น่าแปลกใจแล้วก็ตกใจผมว่าผิดคาดผมด้วยซ้ำคิดว่าเด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนใหม่เขาเขาน่าจะฟังเรื่องแบบเบาๆเรื่องที่เป็นเป็นวาไรตี้เรื่องที่แบบสนุกสนานมากกว่าไม่น่าเชื่อนะครับ
<laughs> ครับ อ่า ครับอัน
คุยเรื่องการศึกษาการเมือง
อันนี้เราเรียกว่า ต้องบอกว่าเด็กกว่านั้นเนี่ยเขาคงเข้ามาแต่เขาเป็น close group ไงฮะเขาเป็นเลือกแล้วก็คุยเฉพาะกลุ่ม เพราะว่าเด็กเด็กวัยอย่างสิบสองถึง ยังไม่เลยมัธยมเนี่ยเขาจะชอบคุย Snapchat แบบคุยแล้วทิ้งเลยพ่อแม่ไม่เห็นหรืออะไรไม่เห็นอะไรเงี้ยบางทีคุยคุยหยาบหยาบคุยเล่นคุยนู่นคุยนี่อะไรแล้วก็ทิ้งไปนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะตั้งเป็น
อืม
close group มากกว่าแต่ open open group เนี่ยโอ้โหจะได้คนแบบนี้เยอะมากคือเรียกคุยเพื่อเขาเรียก constructive นะ conversation คุยเพื่อก่อให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ ครับก็เรียกว่าในในในบทสรุปของของคนกลุ่มรุ่นใหม่เขาก็มีแนวทางมีวิธีที่วิธีทางเขาเหมือนกันว่าจะออกมาในรูปแบบใดครับ Inside Clubhouse ต้องเจาะอีกประเด็นหนึ่งแล้วถ้านอกจากคนกลุ่มรุ่นใหม่คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนวัยทำงานเนี่ยต้องคุยเรื่องอะไรเวลาไหนแล้วก็ถึงจะสนใจตั้งหัวข้อแบบไหนกลับมา Inside Clubhouse ครับ